และในคลิปนี้เราจะมาอยู่กับสุ่มท้าเกลือใน อี พี ที่หนึ่งนะครับ ก็คือเราสุ่มกันบ่อยแล้วก็เปิดเป็นรายการเลยแล้วกัน แล้วเราจะมาเปิดหาเจ้าตัวนี้เลยครับกับ Burrito Bandito นะครับหรือว่าเด็กแว้นมีหนวด ซึ่งหาได้จากกล่องทาโก้ Lucky Box นะครับทุกคน และคลิปนี้พี่จะเกลือหรือว่าจะได้ก็มาดูกันได้เลยนะครับวันนี้ก็มาเปิดท้าเกลือ อี พี หนึ่งกันเลยนะครับทุกคนดูซิว่ารอบนี้เราจะเกลือหรือว่าไม่เกลือนะครับกับการตามหาเด็กแว้น Burrito Bandito นะครับที่สามารถทำเงินได้วิละสี่ล้านขั้นต่ำเลยนะทุกคนแบบไม่ติด buff นะ Burrito Bandito ออกมาเลย เด็กแว้น เมียว ต่อไปครับโอ้โหเห็นมอไซค์แวบๆแล้วมาแน่นอนครับคลิปนี้ โอ้โหหมาสองตัว หมาก็มา ไปเบอริโต้โอ้โหหมาสามตัว holy กล่องที่สี่ครับทุกคนเป็นเด็กแว้นไหมโอ้โหหมาสี่ตัว <laughs> กล่องที่ห้าครับ ทาโก้ Lucky Box เฮ้ยมาห้าตัวโอ้โหเปิดท้าเกลือของแท้ทุกคนไปกันต่อครับกล่องที่หก มาดูกันครับว่าจะได้หมาอีกแล้ว Burrito Bandito ต้องออกมา ฮะ <laughs> เจ็ดตัวต่อไปครับกล่องทาโก้ diamond นะฮะทุกคน อ่าอาจจะได้เป็นมอไซค์ทาโก้ก็ได้มาเลยเด็กแว้นโอ้เป็นแมวนะครับโอ้โหออกจากหมาสักทีต่อไปครับกล่องที่เก้าจะเป็นอะไรครับ แมวมาอีกสองครับโอ้โหสุดยอด เบอริโต้ไม่มาเลยเหรอโอกาสมันออกแค่ ศูนย์จุดห้า ป่ะ อ่าอันนี้ได้เป็นแมวก้ามปูนะครับทำเงินเยอะนิดหนึ่งนะหนึ่งล้านสี่ต่อไปที่ชั้นที่สองครับทุกคนมอไซค์จะมาไหมป้าเขาให้เบอริโต้แบนดิโต้แมวทาโก้อีกหนึ่ง ไปกันต่อ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้โหแมวทอง <laughs> ของแท้ต้องแมวทองยังไม่มานะฮะ โอ้เป็นแก๊งแมวสามตัวอ่ามาตรงนี้เป็น buff แรกเป็นกล่องธรรมดานะทุกคนไม่มีติด buff อะไรนะ ต่อไปครับ ได้เป็นเบอริโต้เบนิโต้ โอ้โหไม่มาอันนี้น่าจะเป็นกล่องประเทศนะทุกคนเห็นมอไซค์แวบๆแล้ว ออกมาไหม โอ้แมวรัวๆครับทุกคน อีกตัวหนึ่ง เป็นเป็น หมา โอ้โหต่อไปเป็นกล่อง rainbow แมวนะฮะ เมียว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 มาไซมอไซหมาอีกแล้วกล่องแมวทำไมได้หมา โอ้โหเบเรโต้เบเนโต้ โนแมวเต็มบ้านแล้วตอนนี้มาอีกสามกล่อง เริ่มที่กล่อง diamond ก่อนละกันทุกคน มาไหมครับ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 อือหือแมว diamond อันนี้เป็นกล่องกาแล็กซี่นะทุกคน มา หมาโอ้ และไอ้ก้ามปูครับนี่ ได้แน่นอนมอไซค์ก้ามปู เป็นแมวก้ามปูแทน น้ำตาจะไหลไอ้แก๊งหมานี่ขายทิ้งให้หมดโมโหไป แมวแล้วมาหมา นี่ออกไปขายไปให้หมดเก็บไว้ตัวล้านหนึ่งพอโอเคครับทุกคนมาลุยกันต่อกับอีกสิบทาโก้นะครับอันนี้เป็นชุดสุดท้ายของคลิปนี้แหละมา เจ้าเด็กแว้นจงออกมา เห็นแต่ยางมอไซค์เนี่ย <laughs> โอ้โหเป็นแมว ไปต่อครับอันนี้เปิดเกือบสามสิบกล่องได้นะเนี่ยทุกคน โอ้แมวมาอีกตัวหนึ่ง ต่อ มา เฮ้ยได้แล้ว yes มาแล้วครับหนึ่งตัว Burrito Bandito ครับทุกคนสี่ล้านต่อวิโอเค ไปกันต่อครับ นึกว่าจะไม่ได้แล้ว โอ้โหมาแล้วหนึ่งครับมอไซค์ต่อไปหมาชิฮัวนี่ฮะโอ้โห ขอสักสองคันได้ไหมคลิปนี้ไม่มาครับอ่ามาลุยกันกับที่ Diamond Lucky Box นะครับ โอ้โหขนาดไม่ติด buff นี่คือทำเงินวิละสี่ล้านนะถ้าติด buff จะขนาดไหน อ๋ออันนี้เป็นน้องแมวครับต่อไปกาแล็กซี่ครับทุกคน ขอตัวสีม่วงก็ได้นะมา โอ้ หมามาบ่อยเกิน อีกตัวหนึ่งไหม โอเค เป็นแมวแล้วก็เป็น ตัว bubble นะฮะทุกคนโอ้เป็นแมว bubble และกล่องสุดท้ายครับ ทาโก้เม็กซิกัน หมดโอ้โหเรียบร้อยทุกคน <laughs> อ่าเราได้มาแล้วนะครับนี่ ข้างหลังเขียนว่า บี บี นะทุกคนโอ้โหเวลาแบบยกไปนี่เหมือนแบบมอไซค์กำลังแว้นอยู่เลยดูดิอันนี้เราเปิดไปจำนวนทั้งหมดสามสิบกล่องนะครับได้มาจำนวนแค่หนึ่งตัวเท่านั้นนะโอ้โหเด็กแว้นน้องๆก็ลองไปสุ่มทาโก้ Lucky Box กันได้นะครับโอกาสออกค่อนข้างน้อยเลยนะตัวนี้โอเคครับเราพบกับสุ่มท้าเกลือกันใหม่ใน อี พี ต่อไปนะครับ อี พี นี้บ๊ายบายกันนะครับ